วันนี้มาทำบุญใส่บาตรกับแม่อสมค่ะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศวัดค่ะ บรรยากาศข้างศาลานะคะ วันนี้ อากาศร่มรื่นด้วยต้นโมก ถ้าเป็นต้นไทร ไทร บรรยากาศร่มเย็นมากค่ะ ที่นี่บรรยากาศร่มเย็นมากค่ะ นี่ค่ะ พระ อยู่บนภูเขานะคะที่นี่ บรรยากาศดีมากจ้า เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชม บรรยากาศด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าศาลา สวยมากต้นไทร เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา วุ้ย พุ้นน่ะ บรรยากาศดีค่ะ เดินไปดูรอบวัดค่ะ ทางเข้ามามีคลองใหญ่ด้วย แม่อสมย่างนำหน้า แม่อสมเดินลิกกิกลิกกิกไปแล้วค่ะ แม่อสมย่างลิกกิกลิกกิกคือแท้ <laughs> แม่อสมทำบุญมื้อนี้เอาบุญมาฝากนะคะ ไปทางพุ้น คลองใหญ่พุ้น อุ้ย เห็นบ่สะออนบ่ ภูเขาทั้งลูก ถ่ายคลิป อุ้ย คลองใหญ่สะออนเนาะ เอ้า ขึ้นไปเทิงภูพุ้นได้อีก นี่อันนี้คลองใหญ่จุดที่สอง จุดแรกอยู่หน้าวัดจะใหญ่กว่านี้ค่ะ เดี๋ยว นี่พี่น้อง เออ นี่ล่ะ
เป็นศาลาติเฒ่า